รีวิวเปรียบเทียบการใช้งานจริง ZEEKR 009 รุ่น Standard รุ่นใหม่ รุ่นที่เป็น Single Motor เมื่อเทียบกับตัวรุ่น Flagship นะครับตัวรุ่นเก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ 3099 สองคันนี้ต่างกัน 700,000 มีอะไรแตกต่างกันบ้าง แล้วก็ประหยัดไป 700,000 มันคุ้มไหม คลิปนี้ครับวิเอารถคันนี้มาใช้ประมาณ 3 วัน 2 คืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วครับตัวไหนมันคุ้มกว่ากัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้วิซื้อคันไหนมาดูกันครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยมองหารถตู้ไฟฟ้านะครับหรือว่าเคยดูเรื่องคลิปรถตู้ไฟฟ้านะครับก็น่าจะเคยเห็นวิบ้างนะครับก็จริงแล้วครับปีที่แล้วครับวิมีการทำคลิปไว้นะครับก็วิซื้อรถตู้ไฟฟ้าไป2คันนะครับปีที่แล้วซื้อไปทั้ง2คันเลยครับก็คือตัว 009 นะครับตัวที่เป็น flagship นะครับตัว 6 ที่นั่งครับแล้วก็ซื้อตัว Denza D9 ด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยปีที่แล้วก็ทำรีวิวเต็มเลยนะครับทั้ง2คันครับเปรียบเทียบนะครับแล้วก็ใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยครับตอนนี้ก็เลยเห็นว่ามันมีตัว 009 รุ่นใหม่นะครับเป็นตัวรุ่นที่เป็น standard ครับเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันถูกลงไปตั้ง 6-7 แสนนะครับวิก็เลยไปขอรถมาทดสอบดูครับก็ไปขอเขามาใช้ 3 วันนะครับมาใช้ 3 วัน 2 คืนนะครับแล้วก็เอามาลองเปรียบเทียบดูครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่าหลังจากจบ 3 วันแล้วนะครับตัวบทสรุปมันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวรถตู้ไฟฟ้าเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ZEEKR 009 เองนะครับหรือว่าไม่จะเป็นตัว Denza D9 เองครับก็ต้องบอกเข้ามาตีตลาดเป็นจำนวนมากนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นรถไฟฟ้าพวกนี้วิ่งอยู่ในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับและอย่างที่บอกพี่เองก็ใช้ทั้ง 2 คันนะครับถ้าอย่างเอาตัว 009 เลยแล้วกันนะครับตอนที่ซื้อปีที่แล้วครับที่ซื้อตัว Flagship นะครับตอนนั้นก็คือเป็น 6 ที่นั่งนะครับตอนนี้ซื้อ 3099 นะครับคือ 3,099,000 นะครับแล้วก็ปีนี้ครับเมื่อช่วงตอนสักต้นปีนะครับเขาก็จะมีการออกตัว 7 ที่นั่งมาใช่ไหมครับแล้วก็มีการปรับราคานะครับเพราะฉะนั้นตัว 6 ที่นั่งตอนนี้ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก3,107,000นะครับขึ้นมาสัก 6-7 หมื่นนะครับแล้วก็ตัว 7 ที่นั่งตัวที่รุ่นที่เป็นพรีเมียมครับก็จะขึ้นมาเป็น 3099 ครับแล้วก็เนี่ยครับเพิ่งจะออกตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัว Standard นะครับก็คือมีการลดตัวมอเตอร์ลงนะครับจากตัวมอเตอร์คู่ครับมาเหลือเป็นมอเตอร์เดี่ยวครับแล้วก็ลด option ลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับเรามาดูกันเลยครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วอาจจะเทียบตรงๆไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าบังเอิญว่าคันแรกที่ใช้ครับมันเป็นตัว 6 ที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นสเปคเนี่ยมันสูงกว่าตัว 7 ที่นั่งที่เป็นพรีเมียมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอันดับแรกก่อนครับก็คือตัว 6 ที่นั่งเองครับถ้าความแตกต่างภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าทุกๆรุ่นนะครับตัวหน้าตาเองเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะครับถ้าดูจากข้างนอกเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะดูไม่ออกเลยนะครับอย่างเดียวนะครับที่จะแยกกันได้ครับระหว่างตัว 6 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งถ้าดูจากข้างนอกก็คือตัวล้อแม็กครับอย่างเขาเองเนี่ยเป็นรุ่น flagship นะครับเป็นรุ่น 6 ที่นั่งครับตัวแม็กจะเป็น 20 นิ้วสำหรับตัวที่เป็น 7 ที่นั่งครับทั้งรุ่นที่เป็นพรีเมียมกับรุ่นที่เป็นตัว standard นะครับทั้งตัว2.4 ล้านกับทั้งตัว 3 ล้านนะครับก็ยางจะเป็นตัว 19 นะครับตัวเป็นขอบ 19 ครับแล้วก็ยางเนี่ยเป็น Pirelli นะครับก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวภายนอกนะครับหน้าตาเนี่ยมันแทบจะคล้ายกันหมดเลยแล้วก็ก่อนที่จะไปดูข้างในนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าไงก็ตามครับก็ขอบคุณนะครับตัว ZEEKR House รามอินทรานะครับที่เอารถมาให้ลองใช้นะครับจริงๆต้องบอกในคลิปที่แล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนกันนะครับก็ทำไปด้วยความที่เราซื้อรถมาครับก็ลองทำนะครับแล้วก็เข้าใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ตามช่องไปน่าจะใช้ คลิป 2 คลิปนะครับในการตัดสินใจซื้อรถไปเหมือนกันครับทีแล้วก็ถือว่าไวรัลพอสมควรนะครับก็มีคนดูเป็นระดับหลายๆหมื่นเลยครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูสเปคเต็มๆนะครับก็ไปดูในคลิปที่แล้วนะครับโดยปกติแล้วทำช่องวัสดุก่อสร้างเป็นหลักนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องบ้านก็ลองกดติดตามแล้วก็ไปดูได้นะครับแต่ว่าอย่างคลิปรถนี่ก็คือทำเพราะว่าใช้เองจริงครับมาเรามาดูข้างในกันบ้างนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างครับก็จริงๆแล้วสเปคครับไม่ได้คุยอะไรเยอะนะครับเราคงสามารถจะไปเช็คกับพวกคลิปที่เขาทำคลิปสปอนนะครับหรือว่าไปดูสเปคจากทางโชว์รูมก็ได้นะครับอันดับแรกที่เขาบอกว่าต่างกันก็คือตัวประตูนะครับเนี่ยครับถ้าเป็นตัวรุ่น Standard นะครับตัวรุ่นถูกครับตัวประตูมันจะไม่ดูดนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตัวประตูธรรมดาครับปิดก็มันก็จะปิดไปเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวแพงนะครับตัวที่เป็น3ล้านตัวนี้ประตูมันจะดูดแต่ก็ถ้าถามว่ามันมีนัยยะสำคัญไหมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในเองครับสิ่งที่เขาบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันต่างมันก็จะเป็นเรื่องของตัวพวงมาลัยนะครับตัวถูกตัวนี้ตัว Standard ก็จะเป็นปรับมือนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัวแพงนะครับเราเรียกว่าเป็นตัวแพงแล้วกันนะครับก็คือตัวที่เป็นพรีเมียมกับตัว flagship ครับก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะครับสำหรับตัวฟีเจอร์ภายนอกแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆข้างในก็มีมาให้ครบนะครับเหมือนกันหมดนะครับนี่ก็เปิดประตูสองข้างมานะครับก็เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าข้างนอกนะครับหรือว่าแม้แต่ข้างในเองครับก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับจริงๆแล้วสิ่งที่มันต่างนะครับก็คือตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มของตัว6ที่นั่งนะครับแล้วก็สำหรับตัวนี้เป็นแพลตฟอร์ม7ที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นตัว7ที่นั่งเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Standard นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวพรีเมียมนะครับหรือว่าตัว2ล้าน4กับตัว3ล้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกันนะครับแต่ว่าความต่างนะครับระหว่างตัว7ที่นั่งครับกับ6ที่นั่งครับก็คือตัว6ที่นั่งเองครับมันก็จะดูหรูหรากว่าเลยครับแน่นอนครับตัวเบาะคู่หน้าก็จะกว้างกว่านะครับก็จะกว้างกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับสำหรับตัว7ที่นั่งเองก็จะสะดวกกว่าครับก็อยู่ที่ว่าใครชอบยังไงครับถ้าใครที่คุ้นเคยการใช้รถแบบเอาพาร์ทนะครับแบบรถที่มันเป็น7ที่นั่งญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันสบายกว่านะครับที่มันจะมีช่องให้เดินผ่านไปข้างหลังเลยและข้างหลังก็จะเป็นเบาะ3แถวนะครับก็นั่งได้3คนนะครับทั้งหมดนั่งได้7คนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว6ที่นั่งเนี่ยข้างหลังก็ทำให้เป็น2แถวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะนั่งแล้วแบบโอ่โถงกว้างกว่าสบายกว่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวรุ่นตัว2ล้าน4นะครับตัว Standard เองเบาะก็จะมีแต่สีดำแต่ว่าเบาะเหมือนกันนะครับเป็นเขาบอกเป็น Nappa เหมือนกันครับก็คุณภาพเหมือนกันนะครับใส่ของวีเองตัวนี้เป็นเบาะสีขาวนะครับก็แน่นอนครับตอนซื้อมาเป็นสีขาวนะครับตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยขาวแล้วครับก็จะเริ่มเป็นหม่นๆเทาๆแต่ก็ยังชอบอยู่นะครับก็มันก็ยังดูหรูหราอยู่นะครับก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับอย่างที่บอกครับว่าตัวข้างนอกตัวฟีเจอร์อะไรต่างๆมันไม่ได้ต่างเยอะนะครับสองตัวนี้จริงๆแล้วที่มันต่างกันจริงๆที่ต่างกัน 6-7 แสนก็คือเรื่องของตัวมอเตอร์คู่เป็น main นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นตัวรุ่นแพงครับเราใช้รุ่นแพงแล้วกันนะครับรุ่น3ล้านเนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์คู่ครับก็จะ600กว่าแรงนะครับตัวนี้เหลือมอเตอร์เดี่ยวนะครับ300กว่าแรงนะครับถ้าดูในสเปคมันก็ต่างกันเยอะนะครับเพราะว่า0ถึง100เนี่ยตัวนี้จะอยู่ประมาณสัก4กว่าๆนะครับตัวนี้ประมาณ8เราดูตัวเลขมันก็ต่างกันเยอะนะครับ top speed ก็ต่างกันเยอะพอสมควร top speed ตัวนี้จะอยู่ที่200กว่าๆนะครับตัว top speed ของ Standard จะเหลือประมาณสัก190นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองนั่งดูครับว่าจริงๆแล้วครับมันต่างกันขนาดนั้นหรือเปล่าครับแล้วก็มันคุ้มไหมครับกับตัว 700,000นะครับที่เราประหยัดไปเราไปลองนั่งกันเลย ระหว่างรอออกถนนใหญ่ครับก็เรามาดูกันข้างในก่อนแล้วกันเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันครับระหว่างตัว6ที่นั่งกับ7ที่นั่งนะครับถ้านั่งลงไปแล้วครับปกติวินั่ง6ที่นั่งเนาะคันนี้มันเป็น7ที่นั่งนะครับก็จะรู้สึกว่าตัว6ที่นั่งมันกว้างกว่านี้พอสมควรนะครับแต่ถามว่าตัว7ที่นั่งตัวนี้มันแคบไหมต้องบอกว่าไม่ได้แคบนะครับนั่งสบายนะครับแล้วก็ถ้าตัวที่เป็นตัว6ที่นั่งเองจริงรู้สึกว่ามันอาจจะแบบใหญ่เกินไปนิดนึงด้วยซ้ำไปนั่งแล้วมันจะหลวมๆไปหน่อยเพราะนั้นถ้าเรื่องของความกว้างขวางนะครับจริงว่า7ที่นั่งก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะต่างก็คือเป็นเรื่องของตัวระบบปรับต่างๆนะครับตัวนี้ตัวปรับต่างๆมันก็จะอยู่ด้านข้างใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็น6ที่นั่งเองครับมันก็จะเป็น control นะครับเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับพูดถึงว่าถ้าเอาจริงๆแล้วครับก็ตัวนี้ก็ใช้ง่ายกว่านะครับจริงมันเข้าใจง่ายกว่านะครับอีกหนึ่งเรื่องที่มันถ้าต่างในฟีเจอร์เลยนะครับก็คือตัวที่เป็น flagship นะครับมันจะมีเบาะร้อนนะครับแล้วก็เบาะเย็นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้จะมีเฉพาะเบาะเย็นอย่างเดียวซึ่งในความเป็นจริงแล้วเบาะร้อนเราก็คงไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะตู้เย็นมีเหมือนกันหมดนะครับระบบการปรับทุกอย่างมีเหมือนกันหมดครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปบนถนนใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูครับก็เราจะดูวัน2เรื่องนะครับหลักๆครับมันจะมี2เรื่องที่เขาคุยกันครับก็คือเรื่องแรกครับเขาบอกว่าตัว ที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวครับเวลาขับแล้วมันเด้งน้อยกว่านะครับเพราะว่าตัวมอเตอร์ครับมันมีมอเตอร์ตัวเดียวครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวมอเตอร์คู่มันมีมอเตอร์หน้าหลังครับเพราะฉะนั้นพอเวลามันลงหลุมนะครับหรือว่าเวลาพวกแบบมีโหนกมี hump ต่างๆครับมันจะรู้สึกโยนมากกว่าซึ่งวิก็รู้สึกเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเวลาขับผ่านพวกถนนที่มันเป็นแบบมีรอยปูดนะครับวิจะรู้สึกว่า ZEEKR ในเวลาขับมันจะโยนมันจะโยนมากกว่ามันนิ่มนะครับหมายว่าถ้ารถถนนเรียบๆอะครับโอเคมันสบายแหละครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวความเร็วนะครับแล้วก็อัตราเร่งไอ้ที่มันหายไปเนี่ยประมาณสัก300มาครับเราจะรู้สึกหรือเปล่านะครับแล้วก็มันมีผลอะไรหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ลงถนนวิ่งแล้วนะครับจริงๆแล้วคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับว่าจริงๆถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ใช้ทุกๆวันนะครับอันนี้เป็นทางที่จะไปทำงานนะครับวันนั้นเนี่ยก็จะพอคุ้นเคยอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดว่านั่งตัวรถที่เป็นตัว6ที่นั่งตัว Flagship เดิมครับความรู้สึกเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงอันดับแรกนะครับในทางเรียบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นทางค่อนข้างเรียบนะครับถ้าในทางค่อนข้างเรียบครับจะรู้สึกว่าตัวนี้มันแอบกระด้างกว่านิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว flagship ที่ใช้อยู่ครับถ้าเกิดว่าถนนเรียบๆครับเวลาวิ่งมันจะเนียนกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความนุ่มเองจริงแต่ว่าจริงๆแล้วทั้ง2ตัวในช่วงล่างเขาบอกว่าเหมือนกันนะครับเป็นถุงลมเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยความที่น้ำหนักรถมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ต่างแค่น้ำหนักนะครับแต่หมายถึงว่าตัวมอเตอร์ครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวมอเตอร์เดี่ยวมันจะมีเฉพาะมอเตอร์อยู่ด้านหน้านะครับส่วนตัวที่เป็นมอเตอร์คู่หรือเป็นตัว all wheel ครับมันจะมีมอเตอร์ทั้ง2ตัวมันก็เลยทำให้ตัวน้ำหนักรถมันแตกต่างกันไปถ้าเนี่ยครับเมื่อกี้ในจังหวะที่เราวิ่งผ่านพวกโหนกนะครับหรือวิ่งผ่านพวกรอย bump ต่างๆครับก็จะรู้สึกได้ชัดเลยครับว่าตัวที่เป็น7ที่นั่งครับตัวที่เป็น stand ต้องบอกว่าตัวที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวมากกว่านะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยวจะรู้สึกได้ค่อนข้างชัดครับว่าตัวที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวครับเวลาผ่านพวกเนินต่างๆครับมันโยนน้อยกว่าจริงครับอย่างที่เขาคุยกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นถ้าถนนไม่ค่อยเรียบเนี่ยจริงๆแล้วอะตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยนั่งแล้วรู้สึกสบายกว่าด้วยซ้ำไปเพราะมันโยนน้อยกว่าก็จริงๆตอนนี้ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันในส่วนของเรื่องอัตราเร่งนะครับในส่วนของเรื่องความเร็ว จริงๆแล้วไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับเรื่อง top speed ในความเป็นจริงไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าอันนี้เราใช้เป็นรถเหมือนกับเป็นรถ Executive นะครับเราไม่ได้วิ่งกันแบบ180 190 200อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราคงไม่ได้ test อะไรตรงนั้นครับอันนี้มันเป็นรถที่แบบนั่งสบายๆมากกว่าอ๋อแล้วก็ก่อนจะไปต่อนะครับเดี๋ยวลืมจริงๆแล้วต้องบอกว่าใครที่ดูคลิปนี้ครับจะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วซื้อรถ2คันพร้อมกันนะครับก็คือซื้อทั้งตัว Denza D9 นะครับแล้วก็ซื้อทั้งตัว ZEEKR 1009 นะครับจริงๆต้องบอกว่ามี1อย่างนะครับที่ตัว Denza ครับทำได้ดีกว่า ZEEKR ชัดเจนมากๆนะครับถ้าใครที่มี2คันจะรู้เลยครับคือตู้เย็นครับตู้เย็นของ Denza เนี่ยเย็นกว่านะครับเย็นแบบเย็นเจี๊ยบครับเย็นจริงๆตัว ZEEKR เย็นนะครับแต่ว่ามันอาจจะเย็นช้ากว่านะครับเย็นแบบเย็นไม่เท่าถ้าใครมี2คันเทียบลองดูนะครับเพราะเวลาเราไปใช้งานนะพี่จะเห็นเลยครับว่าสมมติวันไหนที่แบบออกไปตอนเย็นครับแล้วต้องแบบมีปาร์ตี้นะครับต้องไปดื่มอะไรเงี้ยครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเอา Denza ไปครับถ้าเวลาแช่พวกเครื่องดื่มที่ต้องการความเย็นไปครับก็จะแบบเย็นกว่าสบายกว่าเยอะ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นการทดสอบสั้นๆนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่ารถคันนี้จะอยู่อีก2วันนะครับ2วัน2คืนครับเพราะเขาทิ้งไว้ให้ลองใช้หลังจากครบ2วันแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ครับว่ารู้สึกยังไงกับมันบ้างครับแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มไหมครับกับเงินที่หายไป 700,000 นะครับแล้วก็ถ้าจะซื้อใหม่ครับเราจะซื้อ2ล้าน4หรือว่าเราจะซื้อตัว3ล้านกว่าเหมือนเดิมมาดูกัน โอเคครับแล้วก็ครบเวลาเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ผ่านใน2วันนะครับใช้รถคันนี้ไปประมาณสักโอ้น่าจะสัก200โลได้นะครับก็มีวิ่งไปงานบ้านและสวนที่เมืองทองธานีมานะครับเอาความรู้สึกแรกก่อนแล้วกันนะครับถ้าถามว่าตัวความสะดวกสบายเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับความสะดวกสบายความหรูหรานะครับถ้าเมื่อเทียบกับตัวแพงนะครับเรื่องของตัวความเร็วจริงๆพี่มองว่าแบบนี้มากกว่าว่าจริงๆแล้วอ่ะแม้ว่าตัว0ถึง100มันจะต่างกันเยอะนะครับอย่างที่บอกว่าตัวที่เป็น flagship เองเนี่ยมัน 4.5 ตัวนี้มันประมาณสัก8นะครับต่างกันดูตัวเลขมันต่างกันเยอะครับแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับด้วยความที่รถแบบนี้ครับเราไม่ได้ขับเองนะครับเป็นรถที่คนขับรถขับเพราะนั้นเนี่ยเขาไม่กล้าเหยียบเร็วอยู่แล้วครับหมายถึงว่าเขาไม่กล้าจะเหยียบให้แบบออกตัวปื๊ดนะครับเร่งแซงอย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นในฐานะของคนนั่งนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในฐานะของคนนั่งเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างมากนะครับระหว่างตัวที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวกับมอเตอร์คู่หรือถ้าจะพูดจริงต้องบอกว่าไม่รู้สึกได้ด้วยซ้ำไปนะครับว่ารถมันช้าลงอัตราเร่งมันแย่ลงนะครับเพราะว่าเวลาคนขับรถขับให้เราเขาไม่กล้าขับแรงๆโหดๆอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ชอบอะครับก็คือจะรู้สึกได้ว่าตัว2ล้าน4ตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยพอเวลาผ่านพวก hump พวกโหนกต่างๆครับมันเด้งน้อยกว่าเยอะจริงๆนะครับจริงๆแล้วในส่วนตัวก็ยังแอบรู้สึกว่าตัวรถรุ่นที่เป็นมอเตอร์คู่ครับเวลาผ่านพวกอย่างที่อยู่บางนาตราดนะครับตัวใต้สะพานเนี่ยมันก็จะมีพวกเสาตัวโทเวข้างบนใช่ไหมครับแล้วที่มันแบบอาจจะถนนไม่ค่อยดีครับเวลาวิ่งผ่านพวกนะครับมันจะโยนเยอะแต่ว่าพอมาเป็นคันนี้ครับมันดูนิ่งกว่าครับมันดูโยนน้อยกว่าเพราะฉะนั้นส่วนตัวในมุมของช่วงล่างอะครับด้วยความที่มันเหลือมอเตอร์เดียวนะครับอาจจะน้ำหนักมันน้อยกว่านะครับหรือว่าตัวการ balance หนักอาจจะดีกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่าสรุปว่ารู้สึกว่าระบบช่วงล่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยนั่งแล้วมันสบายกว่าจริงๆแต่ถ้าถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะครับว่าถ้าจะต้องเลือกอีกรอบหนึ่งครับระหว่างตัว Standard ตัวนี้ครับ7ที่นั่งนะครับ2ล้าน4กับตัว Flagship นะครับตัวที่เป็น6ที่นั่งครับ3ล้าน1นะครับจริงๆต้องบอกว่าตัดสินใจ ยากมากๆนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามครับตัวที่เป็น 6 ที่นั่งเองครับเวลานั่งมันสบายกว่าเยอะครับเพราะว่าด้วยความที่ความโอ่โถงกว้างขวางนะครับแล้วก็มีพวกโต๊ะพับนะครับเหมือนจริงแล้วการตกแต่งภายในมันหรูหรากว่าเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วว่าถ้าจะเทียบตัว2ล้าน4นะครับเทียบกับตัว 6 ที่นั่งเดิมเนี่ยมันอาจจะเทียบยากนิดหนึ่งครับเพราะว่าวิธีการใช้งานมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเช่นถ้าเกิดว่าส่วนตัวเองเนี่ยที่ใช้ 2 คนเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่จะนั่งคนเดียวด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะใช้คนเดียวนะครับหรือว่าอาจจะใช้กับภรรยา 2 คนแค่นั้นเนี่ยการใช้แค่คน 2 คนนะครับจริงว่า 6 ที่นั่งมันตอบโจทย์กว่าเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ชอบอะครับสำหรับตัว 7 ที่นั่งเองก็คือฟังก์ชันนะครับมันก็จะเหมาะกว่าเวลาที่เรานั่งกันหลายๆคนนะครับเพราะจริงๆก็มีลูก 3 คนเหมือนกันเพราะวันไหนไปพร้อมๆกันเนี่ยก็จะรู้สึกว่าถ้าเกิดใช้ 6 ที่นั่งมันนั่งไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็ตัว setup ข้างในครับมันก็จะคุ้นเคยมากกว่านะครับพวกที่ใส่ของต่างๆครับมันก็จะดูแบบคุ้นมือมากกว่าครับดูสบายมากกว่าครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เหรอครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้แทนที่จะซื้อ ZEEKR 009 ตัว Flagship 1 คันกับซื้อ Denza D9 ตัวล้าน991 คัน ถ้าจะต้องใช้รถ 2 คันวิน่าจะซื้อตัว 6 ที่นั่งเหมือนเดิม 1 คันครับแล้วก็ตัว Denza D9 ครับก็น่าจะเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับก็คือแพงขึ้นจากล้าน99นะครับจากตัว Denza D9 ล้าน99 ตัวนี้เป็น 239 แต่ว่าข้างในมันดูหรูหรากว่าพอสมควรนะครับแต่ที่บอกครับยังไงก็ตามครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อย่างจริงจังนะครับก็เป็นคลิปที่ทำเองใช้เองนะครับแล้วก็รถคันนี้ก็ทางโชว์รูมเขาก็เห็นว่าทำคลิปแล้วมันเป็นประโยชน์ดีนะครับก็ส่งมาให้ลองใช้แหละครับก็ส่งมาให้ลองใช้ดู2วันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับจริงๆแล้วช่องนี้เป็นช่องก่อสร้างและตกแต่งนะครับไม่ได้เป็นช่องรีวิวรถแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นก็คงทำเฉพาะกิจนะครับทำรถที่อยากทำนะครับหรือว่าถ้ามีแบรนด์รถแบรนด์ไหนนะครับถ้าอยากจะส่งมาให้รีวิวจริงๆก็ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นสายเนี้ยถ้าเป็นสายรถที่คงไม่ได้รับสปอนนะครับถ้าอยากจะให้มาลองรีวิวจริงๆก็ลองส่งมาดูเล่นๆได้นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจเรื่องวัสดุก่อสร้างและการตกแต่งครับอันนี้เป็น main ของช่องจริงๆครับก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by วิในทุกๆช่องทางด้วยนะครับเผื่อว่าใครนะครับที่มีแผนจะสร้างบ้านนะครับ renovate บ้านตกแต่งบ้านนะครับจะได้เอาไปใช้กันจะได้เป็นประโยชน์กันครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ตามไปดูพวกช่องทางวัสดุก่อสร้างต่อนะครับถ้าในอนาคตมีโอกาสทำคลิปรถนะครับหรือว่าคลิปพวกรถไฟฟ้าเหล่านี้อีกครับก็คงเจอกันครับแล้วมีโอกาสเจอกันคลิปหน้าครับ